สบายดีทุกคน บรรยากาศความสวยงามของแสงเทียนและโคมไฟเนาะอยู่ที่หน้าวัดเชียงทอง หนึ่งปีมีหนึ่งครั้งเป็นมื้อที่ทุกคนรอท่าที่จะมาชมความสวยงามแบบนี้ นี่คืออยู่ที่บริเวณเดินเนาะของวัดเชียงทองก็จะเห็นว่าเพิ่นไต้โคมไฟเต็มภายในในเดินนักท่องเที่ยวก็เดินทางเข้ามาเก็บภาพบรรยากาศและความสวยงาม และบางท่านเพิ่นก็แต่งกายเป็นชุดลาวเนาะเพื่อมาถ่ายภาพกับความสวยงามแบบนี้ทุกท่าน นี่คือเป็นจุดที่ไฮไลต์แล้วก็เป็นจุดมุ่งหมายของนักท่องเที่ยวหลายๆคนเนาะที่มาแล้วก็อยากจะมาจุดนี้เองเนาะสังเกตเบิ่งในส่วนของทางด้านหน้าเนาะทุกท่านก็จะเห็นได้ว่าเพิ่นก็จะมีการแต้มเนาะเป็นรูปอ่าเบิ่งบ่ออกเนาะว่ามันเป็นลักษณะแนวใดแล้วเพิ่นก็จะมีการไต้เทียนเนาะใส่นี่ในบริเวณทางด้านหน้าเนาะของวัดเชียงทองทุกท่านนี่ก็คือจะแม่นเฉพาะในส่วนของวัดเชียงทองและก็จะมีอีกหลายๆวัดเนาะอยู่ในอ่าตัวเมืองนี่เดี๋ยวจะพาทุกท่านเนาะไปเบิ่งบรรยากาศของการประดับประดาการไต้โคมไฟการไต้เทียนในแต่ละวัดเนาะว่าจะมีสีสันเป็นแนวใด ถ้าเบิ่งด้วยสายตาแล้วก็จะเห็นว่ามันสวยงามนะทุกท่านเนาะเพราะว่าแสงเทียนจะเป็นออกสีเหลืองอมส้มจั่งซี้แล้วกับความสวยงามเนาะของวัดเชียงทองแต่เบิ่งผ่านด้วยอ่ากล้องโทรศัพท์หรือผ่านด้วยจอโทรศัพท์นี่มันก็จะออกเป็นสีจืดๆหน่อยๆหนึ่งเนาะแต่ว่า งามที่สุดเนาะที่ข้าพเจ้าเห็นเห็นว่าเป็นผู้หญิงที่ว่าเพิ่นแต่งกายเนาะเป็นชุดลาวแล้วมาถ่ายภาพคู่กับโคมไฟนี่ทุกท่านมันรู้สึกว่ามันมีมนต์เสน่ห์แล้วมันมีความสวยงามมันเป็นสิ่งหนึ่งที่แบบว่าให้เราได้เห็นได้สื่อถึงของคำว่าลาวเนาะอ่าความสวยงามอ่าแล้วก็ประเพณีโดยเฉพาะก็เป็นการแต่งกายที่ว่านุ่งซิ่นเก้าผมแล้วก็เบี่ยงแพเนาะของคนลาวเราเนาะ อันนี้จะเป็นภาพบรรยากาศที่สีสันเราจะหาเห็นในในช่วงแบบนี้เท่านั้นเองเนาะเพราะว่าหลายๆคนก็รอท่าเนาะก็คือที่ข้าพเจ้าเดินทางมาแล้วก็เป็นหนึ่งคนเนาะที่ว่ารอท่าอยากจะเห็นภาพบรรยากาศเหล่านี้อยากจะเห็นความสวยงามเหล่านี้เนาะเดินทางมาแต่ไกลเนาะแต่ละคนก็เดี๋ยวจะพาทุกท่านไปเบิ่งในอ่าวัดอื่นๆตื่มเนาะอยู่ในนครหลวงพระบางนี่ก็มีหลายวัดเลยแหละเนาะยังมีอีกหลายๆมุมอีกหลายๆจุดอยู่ทุกท่านนะบ่มีแต่เฉพาะอยู่ในวัดเชียงทอง แต่วัดเชียงทองนี่ก็เป็นวัดเป็นที่เป็น point เนาะฮะที่ว่าหลายๆคนมาทุกท่านเนาะนี่คนหลายๆเนาะเต็มๆเลยที่ที่เดินทางมานี่โดยเฉพาะแม่นจุดบริเวณทางด้านหน้าจุดที่ว่าเพิ่นมีการไต้เทียนเป็นรูปลักษณะต่างๆอันนี้จุดนี้เองนะเป็นมุมที่ว่าถ้าเป็นกล้องใหญ่กล้องที่มันปรับอันนั้นได้เนาะถ่ายออกมาค่อนข้างว่าจะงามเลยแหละเนาะทุกท่านนี่เนาะ ทางด้านหน้า ไปไปเบิ่งบรรยากาศในส่วนของวัดอื่นๆนำกันตื่มเนาะว่าจะเป็นแนวใด แต่ว่าถือว่าปีนี้เพิ่นก็ไต้โคมไฟนี่ถือว่าจัดเต็มนะเต็มเดินเลยแล้วก็แต่ละวัดก็เช่นกันนอกจากนี้ยังมีอีกวัดหนึ่งเนาะปีกายนี้ที่ข้าพเจ้าเคยไปเห็นรู้สึกว่าสวยงามเลยเนาะในการประดับประดาของเพิ่นนั้นย่างออกจากวัดเชียงทองมาหน่อยหนึ่งถัดต่อมาเนาะก็จะแม่นเป็นวัดศรีบุญเฮืองก็เช่นกันเนาะเพิ่นกำลังไต้เนาะปัจจุบันนี้กำลังไต้โคมไฟกันอยู่แต่ว่าเพิ่นก็มีการประดับประดาหลายๆจุดให้ย้อมกันเนาะกำลังเอาโคมไฟขึ้นอ่าไอ้จั่วอ่าแล้วเพิ่นก็กำลังมีการไต้โคมไฟกันเนาะด้านหน้าวัดวัดในตัวเมืองต่างๆในขอบเขตของนครหลวงพระบางนี่เพิ่นก็จะมีการประดับเอ้ย้อมอ่าความสวยงามแบบนี้แหละทุกท่านเนาะมีหลายๆวัดเลยถ้าเราย่างมาเราก็จะเห็นตามสายทางนี่แหละทุกท่านเนาะก็จะเห็นแบบนี้เลยนี่แล้วก็ถัดต่อไปก็จะเป็นอีกวัดหนึ่งเนาะเพราะว่าอยู่ที่หลวงพระบางนี่ค่อนข้างว่าจะวัดหลายเนาะทุกท่านเนาะห่างกันบ่พอเท่าใดเมตรก็จะเจออีกวัดหนึ่งจั่งซี้หั้นนะนี่ทุกท่านสายทางบรรยากาศสีสันในมื้อออกพรรษาเนาะปีสองพันยี่สิบสี่อยู่ที่นครหลวงพระบางในตัวเมืองต่างๆในวัดต่างๆเนาะเพิ่นก็มีการประดับประดาอีย้อมกันแล้วก็สร้างความสวยงามเนาะให้กับนักท่องเที่ยวให้ก็เป็นสีสันบรรยากาศเนาะที่หลายๆท่านเนาะมีจุดประสงค์ที่จะมาก็บ่มาทันปีนี้ก็เอาไว้ปีหน้าเนาะทุกท่านเนาะสามารถมาได้นี่เพิ่นก็มีการไต้โคมไฟกันในทั่ววัดกันเลยแล้วก็ในทั่วจุดกันเลยเนาะนักท่องเที่ยวก็ให้ความสนใจในหลายๆท่านเนาะที่มาวัดนี้แห่งอยู่ติดกันเลยเนาะวัดครับนั่นเป็นวัดศรีบุญเฮืองข้ามมาอีกทางด้านหนึ่งก็มีกำแพงคั่นเนาะก็เป็นอีกวัดหนึ่งทุกท่านสีสันบรรยากาศสวยงามสวยงามทุกท่านสวยงามหลายบวกกับการไต้อ่าแสงไฟแล้วก็แสงสะท้อนเนาะจากสีขาวเนาะเพราะว่าส่วนหลายแล้วอยู่ที่หลวงพระบางนี่เนาะวัดวาอารามต่างๆก็จะเป็นวัดที่มีมนต์เสน่ห์แล้วก็เป็นวัดที่ว่าให้ความแตกต่างเนาะทุกคนจากหลายๆวัดที่ที่เห็นมาในแต่ละภาคเลยคนเด่นสุดก็คือจะแม่นอยู่ที่หลวงพระบางนี่แหละทุกท่านเนาะอันนี้ถ้าต่อมาก็อีกอีกวัดหนึ่งเนาะเดี๋ยวจะย่างเข้าไปซอยทางด้านในทุกท่านอ่าข้างเฮือนจันทน์ข้างเฮือนจันทน์นะทุกท่านจะมีอีกวัดสองวัดที่ว่าวัดใหญ่ได้ฝากทางด้านกับนั่นเนาะอ่าทางห้านอ่าอ่าห้านตำอันหลวงพระบางเจ๊ติ๋มทุกท่านทางด้านวัดใหญ่เลยแหละเพิ่นประดับประดาสวยงามคือกันเนาะอันนี้ก็มาอีกหนึ่งวัดเนาะย่างแป๊บๆๆเดี๋ยวบ่ฮอดห้าสิบเมตรเนาะข้ามมาก็เจออีกวัดอันนี้เพิ่นกำลังไต่แต่ว่าไต่ในบางจุดเนาะนี่ทุกท่าน สวยงามเลยเนาะโคมไฟของเพิ่น มื้อนี้กับมื้ออื่นนี่ก็ถือได้ว่าไต้เต็มแล้วล่ะทุกท่าน ดีแต่ว่าฝนบ่ตกเนาะ ดีแต่ว่าอากาศดี อากาศแจ่มใสดีในช่วงนี้ อันนี้เพิ่นก็จะใช้ปีนี้แล้วก็ปีหน้าก็ใช้ใหม่เติมอีกเนาะ แล้วก็เก็บเอาไว้ ถัดลุ่มลงไปก็จะแม่นเป็นวัดแสน วัดแสนนี่สุดยอดทุกท่าน สุดยอดบ่อนที่ว่า อ่า ฝาผนังเนาะของวัดแสนทุกท่าน มันเป็นสีทอง แล้วเพิ่นไต้โคมไฟใส่เนาะ สีของโคมไฟใส่ มันให้เราได้เห็นเลย เห็นความที่ว่าเด่นของวัดเนาะ แล้วก็เป็นเอกลักษณ์เลย แล้วให้เราได้เห็นที่ว่า โอ้ สวยงามเนาะ บ่ช่างที่จะบรรยายแล้ว รู้สึกว่าสวยงามหลายเนาะสำหรับวัดแสนเดียว นี่นี่ทางด้านหน้านี่ทุกท่าน ให้ท่านได้เห็นเนาะ ย่างมาเบิ่ง จักวัดแล้ว มานับนำกันเนาะ สาม สี่ สี่วัดแล้ว วัดแสนเป็นวัดที่ห้าเนาะ มาเบิ่งว่ามีจักวัดเนาะที่ข้าพเจ้าสามารถพาทุกท่านไปเบิ่งได้ แล้วสามารถไปถึงเนาะ <laughs> เรียกว่าเมื่อยก็สู้เนาะ ให้พาเห็นอากาศนี่มาครึ่งแล้วนี่ นี่งามทุกท่าน เข้ามาเป็นวัดที่ห้าเนาะ วัดแสน นี่เหลื่อมงามเลยเนาะ แล้วเพิ่นยิงแสงไฟเข้ามา อืม อ่า ทุกท่านมาเบิ่ง อ่า ในเบิ่ง เบิ่งผ่านกล้องโทรศัพท์นี่มันออกเป็นจืดๆแม่นบ่ แต่ว่าข้าพเจ้าเบิ่งด้วยสายตานี่มันจะเป็นแบบเข้มแบบว่าสีทองเหลื่อม สีงามเลยล่ะทุกท่านเนาะสำหรับวัดแสนนี่ นี่นี่ให้ทุกท่านได้เห็นเนาะ ฝาผนัง นี่ทุกท่าน อันนี้แม่นฝาผนังของวัดแสนเนาะ วัดใหม่ก็งามคือกันเดะทุกท่าน บ่ บ่เฉพาะแต่วัดแสนเนาะ อ่า วัดใหม่วัดแสนนี่ฝาผนังนี่ค่อนข้างว่าจะเป็นออกสีงาม สีทอง สวยงามหลาย อันนี้เพิ่นกำลังไหว้พระ นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเนาะเพิ่นก็ให้ความสนใจหลายเนาะสำหรับความสวยงามเหล่านี้ การไต้โคมไฟเนาะก็เป็นประเพณีของบ้านเราเนาะ เป็นสิ่งหนึ่งที่ปฏิบัติกันมาแล้วก็สืบทอดกันมาเนาะ แล้วก็เป็นสิ่งที่ให้ความสนใจ แล้วก็เป็นสิ่งที่เราสามารถดึงดูดนักท่องเที่ยว แล้วก็สามารถเผยแพร่ให้หลายๆผู้คนเห็นได้เนาะว่า โอ้ สิ่งนี้มันก็คืออยู่ที่บ้านเรา สิ่งนี้ก็คือเป็นที่เราเคยปฏิบัติติดต่อกันมาในหลายปี แล้วก็เป็นสิ่งที่เราควรสืบทอดกันต่อไปเนาะ อันนี้นี่เนาะ อ่า น้องชายที่เพิ่นเป็น อ่า ชาวต่างชาติเนาะ เพิ่นกำลังมีจิตใจเนาะ เพิ่นไต้โคมไฟเนาะ นี่ทุกท่าน ชาวต่างชาติแท้ๆเดะเนาะ เพิ่นมาช่วยไต้โคมไฟให้ เก่งหลายเนาะ อ่ะ อันนี้จะเป็นในส่วนของเอิ้นว่าวัดแสนเนาะ ไปในส่วนวัดใหม่กันตื่ม สีสันไปเบิ่งในอีกวัดอื่นเนาะว่าจะเป็นแนวใด อ้อมวัดเลยเนาะ ย่างออกมาแต่ทางด้านนอกทางเส้นทางหั้นจะเห็นเลยแหละเนาะความสวยงาม อ่า อันนี้ก็พอดี สิบเก้าโมงเริ่มแล้วเนาะ งามหลาย เนี่ยต่อมาจะแม่นเป็นวัดหยัง วึบ ข้ามมา อีกฟากข้างกำด้านหนึ่ง วัดที่เจ็ดเนาะ อยู่ที่บ้านเชียงม่วน วัดนี้ค่อนข้างว่าการประดับประดาและการตกแต่งรู้สึกว่าจะสร้างความสวยงามและโดดเด่นจากหลายๆวัดเนาะที่พาทุกท่านกายมาเมื่อกี้นี้เนาะที่อ่าชมมาทางประดับประดาทางด้านลุ่มแล้วก็ประดับประดาทางด้านเทิงเนาะ ทางด้านลุ่มก็จะเป็นโคมไฟ ทางด้านเทิงก็จะเป็นอ่าโคมอีกแบบหนึ่งเนาะ จะเป็นลักษณะแบบประมาณนี้ สูงเพียงหัวเราเลยเนาะ ผู้ใดที่สูงแน่ก็จะต่ำเลยเนาะ แล้วทางด้านลุ่มจั่งซี้เนาะก็จะให้เห็นแสงเทียนกับหลากสีเนาะของเจียสีนั่นเฮ็ดให้มันมีภาพออกมาแล้วสวยงามเนาะ เป็นสิ่งหนึ่งที่ว่าโดดเด่น แล้วบริเวณภายด้านในของเดินวัดเนาะอ้อมแอ้มนี่เพิ่นก็มีการประดับประดาสไตล์แบบคือกันล่ะ คือคล้ายคือกันเบิดเลยเนาะทุกท่านเนาะ นี่ทุกท่านนี่เฮ็ดให้หลายๆคนให้ความสนใจ แล้วย่างออกไปอีกหน่อยหนึ่งนี่ก็จะแม่นอ่าออกไปทางวัดจะอ่างานจันทน์เนาะ แล้วก็จะมีอีกอีกวัดหนึ่งเนาะ จะสไตล์คล้ายกันเลยในในแบบนี้ อันนี้เนาะคือมนต์เสน่ห์แล้วอ่าคือสิ่งที่สวยงามเนาะของนครหลวงพระบางในมื้อบุญออกพรรษาเนาะ มื้อนี้ยังบ่แม่นมื้อไหลเรือไฟเด้อวันที่สิบเจ็ดเนาะ มื้อออกอ่ามื้อไหลเรือไฟก็จะเป็นมื้อขึ้นอ่าค่ำหนึ่งเนาะ สำหรับอ่าสิบสี่ค่ำนี่จะเป็นมื้อออกจะบ่ได้มีการไหลเรือไฟเนาะ แล้วก็จะบ่ได้มีการลอยกระทง จะลอยกระทงแม่นมื้ออื่นพร้อมๆกันเลยกับอ่าไหลเรือไฟใหญ่นั่นเองเนาะ นี่ทางบริเวณทางด้านหน้านะก็จะมีเป็นเรือไฟใหญ่เนาะ เพิ่นน่าจะเอาไปเข้าขบวนนำในมื้ออื่นเนาะ จะเป็นรูปอ่านาคเนาะทุกท่าน นาคเกี้ยวนั่นเองสำหรับในจุดนี้ทางด้านหน้านี้ แล้วก็จะตามสายทางไปเลย ก็จะมีการไต่ตามสายทางไปเลย ถ้าเบิ่งจากด้วยสายตานี่มันพอดีงามทุกท่านเนาะ แต่ว่าเบิ่งผ่านจอโทรศัพท์นี่บางเทื่อมันแสงสะท้อนเนาะ ก็เลยเฮ็ดให้เราเบิ่งแล้วก็รู้สึกมันจักมืดๆเนาะ แต่จริงแล้วงามเดะทุกท่าน แสงพอดีงามเลยเนาะ เดี๋ยวให้ทุกท่านได้เห็นเนาะสีสันและบรรยากาศ
Ừm.
เดี๋ยวปะย่างออกไปเบิ่งในวัดต่อไปเนาะ นี่ตามสายทางย่างเพิ่นก็จะมีการไต่ดอกคือกันเนาะภายด้านในสำหรับมื้อนี้ก็จะแม่นถ้าว่าอ่าวัดใดเนาะที่เพิ่นมีการเฮ็ดเรือไฟเนาะเพิ่นก็จะมีการสูดเนาะสำหรับมื้อนี้มื้ออื่นก็จะแม่นเป็นขบวนแห่
เอาก็ไปก่อนมามันก็มีแยก
จะลงนี้แล้วก็ขึ้นนั้นอีกได้อีกอยู่เนาะมันจะเป็นว่าว่าวัดต่อวัดเลยในอยู่ในจุดนี้หั้นนะจะเป็นอีกโซนหนึ่งเนาะย่างออกมานี่เข้าทางห้อมเฮือนจันทน์นี่เนาะมื้ออื่นเพิ่นก็ไต่คือกันอ่าวัดจุ่มข้องนี่ถัดต่อมาอึบนี่วัดนี้ก็สวยงามว้าวนี่นี่ว้าวเลยเนาะนี่สวยงามหลายอันนี้จะเป็นเรือไฟใหญ่เนาะที่เพิ่นจะเอาเข้าขบวนในมื้ออื่นมื้ออื่นเราก็จะได้เห็นเพิ่นนำเอาเข้าไปในขบวนแห่เนาะสำหรับนี่ส่วนหลายรูปทรงก็จะออกไปเป็นแนวนาคพญานาคสามเศียรเจ็ดเศียรเก้าเศียรจังซี้ก็จะเห็นอันนี้เช่นกันเนาะสำหรับวันนี้การประดับประดาของเพิ่นก็จะใช้เป็นโคมใช้เป็นดอกไฟเนาะทางด้านเทิงจะใช้เป็นหลักเจนเจี้ยอ่าบ่แม่นว่าเป็นผ้าเนาะอันนี้จะแม่นเป็นผ้านี่อันนี้จะเป็นผ้าแต่ว่าทางด้านลุ่มของเพิ่นก็จะไม่เป็นเจี้ยนั่นเองอ่าอันนี้จะเป็นเป็นวัดที่แปดบรรยากาศในวัดที่แปดที่พาทุกคนเข้ามาชมงามเนาะงามงามอ๋ออันนี้จะเป็นเป็นเจี้ยสานี่อันนี้จะเป็นเจี้ยสาเป็นโคมไฟเนาะเป็นเจี้ยสามาทุกท่านถ้าว่าบ่ทันปีนี้เดี๋ยวถ้ามีโอกาสได้มาปีหน้าก็จองคิวเนาะแล้วก็ขึ้นแพนเนาะที่มาได้เลยนะทุกท่านมาได้เลยเด้อแล้วเพิ่นก็จะถ้าเป็นมื้อที่มื้อนี้เนาะแล้วก็ก่อนที่จะมื้อไหลเรือไฟเนาะเราก็จะมีแบบนี้แหละทุกท่าน เต็มไปด้วยแสงเทียน เต็มไปด้วยแสงโคม เต็มไปด้วยกลิ่นอายบรรยากาศเนาะ แบบนี้เลย อ้อมวัดเลยเพิ่น อ่า ยายอ้อมไปเบิดเลย แล้ววัดต่อไปเนาะจะเป็นวัดหยัง เดี๋ยวจะพาทุกท่านไปเบิ่งตืมเนาะ อันนี้ก็พาทุกท่านย่างเลาะชมบรรยากาศในแต่ละสีสันในแต่ละวัดให้ทุกท่านได้รับชม พิเศษก่อนจบคลิปนี้เอาบรรยากาศเส้นทางหลักเส้นทางบ้านจิกเนาะให้ทุกท่านได้ชมสีสันบรรยากาศในค่ำคืนมื้อนี้เนาะว่าเป็นแนวใดบรรยากาศคึกคื้นหลายเนาะโดยเฉพาะร้านที่เพิ่นให้เช่าเกี่ยวกับเสื้อผ้าที่เป็นชุดลาวแบบนี้นี่นะคือทุกท่านเห็นอยู่นี่นี่ผู้หญิงกับความสวยงามมันของคู่กันอยู่แล้วเนาะมันตัดกันบ่ขาดอยู่แล้วเนาะมาเช่าชุดแต่งชุดลาวไปถ่ายรูปกับโคมไฟ อันนี้คือความฝันของผู้หญิงแล้วก็อ่าสิ่งที่ผู้หญิงอยากจะเฮ็ดในมื้อแบบนี้เนาะอยู่ในหลวงพระบาง คือหลายๆวัดเนาะที่พาทุกท่านไปมาเนาะก็จะเห็นเห็นบ่ว่าอ่าอาจจะเห็นบางคนเนาะที่เพิ่นมีการแต่งกายอย่างที่ว่านุ่งซิ่นแล้วก็เกล้าผมแล้วก็เบี่ยงเนาะแต่งกายแบบนั้นเนาะไปถ่ายภาพเนาะอันนี้บรรยากาศเนาะอยู่เส้นทางบ้านเจ็กนั่นเองเนาะทุกท่านจะเห็นว่าสีสันบรรยากาศการประดับประดาการตกแต่งอ่าถือว่าสวยงามในขอบเขตทั้งสองข้างทางกันเลยก็สร้างสิ่งที่เรียกว่าคึกคื้นได้เป็นบรรยากาศที่ว่าคึกคื้นได้ในในมื้อนี้คึกคื้นเป็นพิเศษเดี๋ยวยังรุ่นมื้ออื่นเนาะมื้ออื่นเพิ่นมีเกี่ยวกับการไหลเรือไฟอ่าการไหลเรือไฟใหญ่เนาะก็จะมีขบวนเริ่มตั้งแต่พู้นแหละเนาะจุดอ่าวงเวียนมาเลยเนาะวงเวียนนะอ่าน้ำพุมาเลยนะจนไปฮอดพู้นแหละเนาะปากคาดอ่าละออกไปทางด้านหลังของจะลงก็จะแม่นท่าเรืออ่าท่าท่าเรือวัดวัดเชียงทองเนาะอ่าลงทางด้านนั้นอ่าอันนี้จะเป็นสีสันเนาะบรรยากาศเนาะอยู่เส้นทางหลักบ้านเจ็กนั่นเองเนาะจุดที่ว่าเป็นทั้งเส้นนี้ทั้งเส้นเลยเนาะเป็นคาเฟ่ร้านอาหารเรือนพักให้บริการต่างๆเนาะก็จะเต็มไปด้วยสีสันการประดับประดาการตกแต่งสร้างความสวยงามในตัวเมืองในมื้อบุญออกพรรษา ปี สองพันยี่สิบสี่ เนาะอยู่ที่นครหลวงพระบางแบบนี้ให้ทุกท่านได้รับชมนำกัน อันนี้ก็เป็นภาพบรรยากาศบันทึกเอาไว้เนาะเพราะว่าปีนี้เป็นปีที่สามเด้เนาะที่ข้าพเจ้าได้มีโอกาสแล้วได้เดินทางมาเก็บภาพบรรยากาศเหล่านี้ให้ทุกท่านได้รับชมนำกันอ่าได้เห็นนำกัน ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่สีสวยงามอ่าประทับใจ ปีหน้าว่าท่านใดเนาะที่อยากจะมาหากว่าได้ชมคลิปนี้เราขึ้นแผนเอาไว้เลยเนาะแล้วเราก็เตรียมเลย แล้วแต่ละปีข้าพเจ้าก็จะแจ้งมาเลยว่าอยู่ที่ลาวตอนนี้อยู่ที่ลอยจังหวัดหลวงพระบางเพิ่นจะจัดในมื้อใดหามื้อใดแล้วจะมีการเคลื่อนไหวเป็นแนวใดเนาะฝากทุกคนติดตามตื่มในช่องของข้าพเจ้านี่เนาะอันนี้ก็คือบรรยากาศสีสันยามค่ำคืนของมื้อวันที่เจ็ดตุอ่าวันที่สิบเจ็ดเนาะตุลาสองพันยี่สิบสี่ก่อนมื้อไหลเรือไฟเนาะที่เก็บภาพบรรยากาศของบุญออกพรรษาเนาะอยู่ที่นครหลวงพระบางเนาะให้ทุกท่านได้รับชมนำกัน ขอบใจทุกท่านเนาะที่เข้ามาชมติดตามตื่มยังมีอีกอยู่เรื่องราวต่างๆ สถานที่ต่างๆ จุดต่างๆ แล้วสิ่งที่จะนำเสนอยังมีอีกหลากหลายเนาะฝากทุกคนติดตามตื่มในวิดีโอถัดไป วัดที่เก้าเนาะเป็นวัดหนึ่งเด้ที่ว่าสวยงาม แล้วก็เป็นวัดหนึ่งเนาะที่เวลาเพิ่นมีพิธีต่างๆมันก็จะมาจัดอยู่นี่โดยเฉพาะแล้วฮดสรงพระบางในปีใหม่เนาะปีใหม่ลาวก็คือจะเป็นเป็นวัดใหม่นั่นเองเนาะสีสันบรรยากาศอยู่นี่ก็ผู้คนนักท่องเที่ยวหลายเนาะที่มาถ่ายภาพมาไต้โคมไฟ เพราะว่ามันก็อยู่ใกล้ตลาดจั่งซี้หั้นนะตลาดกลางคืนนี่ก็ย่างออกมาใกล้ๆเนาะแต่ว่าวัดอยู่ในๆหน่อยหนึ่งจั่งซี้ก็บ่ค่อยเห็นหลายปานใดเนาะเท่ากับวัดนี้เดี๋ยวทุกท่านเนาะสีสันบรรยากาศพู้นเนาะแนมจากจุดนี้ไปก็จะเห็นวัดภูสีทางด้านเทิงพู้นเนาะจอมวัดภูสีทุกท่านนะเนาะสิ่งที่โดดเด่นของวัดใหม่ก็คือจะแม่นเป็นฝาผนังในส่วนของทางด้านหน้าเนาะที่เป็นสีทองแล้วก็จะเป็นการแกะสลักถ้าเว้าในศัพท์บ้านเราอ่าปัจจุบันนี้ก็เอิ้นว่าเป็นสามมิติเนาะอ่านูนออกมาจั่งซี้เนาะสวยงามแล้วภายด้านในก็เช่นกันเนาะเป็นสีทอง แล้วก็เป็นวัดที่ว่าโดดเด่นเบิ่งบ่น่าเบื่อเนาะเป็นวัดที่แตกต่างเนาะแล้วก็บ่สามารถที่จะบรรยายได้เนาะมันมันสวยงามด้วยตัวของฝีไม้ลายมือของช่างแล้วก็ความสวยงามหั้นน่ะท่านเนาะแล้วบวกกับแสงไฟแสงโคมจั่งซี้เนาะมันสะท้อนใส่สิ่งที่เฮ็ดให้เราได้เห็นมันก็กลายเป็นว่ามันสวยงามไปเลยเนาะทุกท่านเนาะอันนี้เป็นวัดที่เก้าเนาะถ้าจื่อบ่ผิดที่ไล่มาเนาะพาทุกท่านไปเบิ่งมานี่จะมีผู้คนต่างๆเนาะเพิ่นเข้ามาเก็บภาพถ่ายภาพรวมทั้งมาไต้โคมไฟต่างๆเนาะไปออกจากวัดนี้ไปวัดหน้าตื่มว่าจะแม่นเป็นวัดหยังเนาะก็จะแม่นสายนี่แหละเนาะในสายในเส้นทางนี่แหละคันว่าสิไปไกลกว่านี้ก็ บ่ได้เนาะ เพราะว่าย่างเนาะทุกท่านเนาะ ย่างเลยแหละเนาะนี่เนาะ